一朝功成名就再逍遥，书生意气趁年少。
ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านพี่อาชีทรมานเหลือเกิน ท่านพี่ ข้าตายแล้วใช่ไหม ซือเย่ ข้าเห็นท่านเพิ่งคลอเพลงของท่านพี่ ข้าได้ยินชัดจริงๆนะ
ข้าจะบอกให้ก็ได้ ข้ารู้จักพี่อีของเจ้าจริง
ทำไมท่านไม่บอกตั้งแต่แรก
ไว้วันหน้าข้าจะเล่าให้เจ้าฟัง ตอนนี้เรื่องที่สำคัญไม่ใช่เรื่องนี้หรอก
ข้าอยู่สำนักศึกษาเรียนอยู่ดีๆ พอกลับมาบ้านกลับต้องป่วยหนัก
เรื่องเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน วันนั้นเจ้ากินข้าวเสร็จก็ถูกพิษเลย เจ้าสลบในห้องหนังสือข้า
ถูกพิษเหรอ ใครวางยาพิษให้ร้ายข้า
บางทีอาจจะมุ่งเป้ามาที่ข้าก็ได้
ดังนั้น พูดแบบนี้หมายความว่าท่านก็มีศัตรู
ก่อนหน้าช่วยจวนจิงเจ้าสืบคดีข้าคงล่วงเกินคนเอาไว้
เจอตัวคนวางยาหรือยัง
ยังไม่เจอ แต่ทางการเก็บอาหารไปเป็นหลักฐานละเก็บไว้ในห้องเย็นของสำนักศึกษาพวกเราจะสืบให้ชัด
ดี เราข้าหายแล้วข้าจะสืบหาคนวางยากับท่าน
เจ้าอย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องนั้นเลย ตอนนี้ที่สำคัญน่ะคือสุขภาพของเจ้า เจ้าจะต้องรีบหายไวๆนะ หลานจี วันนี้ข้ามีเรื่องจะขอร้อง ระยะนี้ข้าน้อยเยี่ยนหวินจือสืบสวนคดีวางยาพิษหลายคดี เรื่องนี้มีพิรุธมาก ท่านผู้เป็นนิรันดร์ มันน่าชื่นชมยิ่ง ไม่ผิดจากความจริง ใช่บรรยายได้ทุกสิ่ง คนเช่นนี้หายากนักแล เอ๊ะ คำแรกรวมกันอ่านว่าท่านมันไม่ใช่คน